อันนี้ไฟต่ำครับนี่นะ ที่เราอย่างที่บอกครับสำหรับรถฟอร์ดเนี่ย มัวซั่วไม่ได้นะ พอมันดับครั้งที่2ปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าศูนย์ครับ ปลดอย่างเดียว รถเขาไม่มีฟิวไฟต่ำนะครับพยายามหาหลายที่แล้วไม่มี บางคนก็ถามว่าร้านอยู่แถวไหนเนี่ยครับผมบอกใกล้ๆเจปาร์คเจปาร์คคือตรงนี้นะแต่ส่วนมากผมจะชอบบอกว่าอยู่ใกล้ๆสวนเสือคือมันสวนเสือมันยังอ๋อไง พอเจปาร์คบางคนไม่ค่อยอ๋อนะครับนี่ข้างในก็สวยนะเขาจัดไฟสวยนะผมมาถ่ายรูปบ่อยอยู่ ด้านหน้าซ้ายมือเป็นร้านผมนะครับมีไฟ กระพริบกระพริบอยู่เห็นไหม นั่นแหละ โอเคสวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่บนรถ Ford นะครับ อันนี้เป็น Ford ตัวแรกเลยนะแล้วเป็น Wildtrak นะครับเปลี่ยนไฟหน้า LED นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปขับรถเล่นกันนะครับไปดูว่า ไฟมันสว่างไหมนะอย่างที่รู้ๆกันนะครับ รถรุ่นนี้นะ ใส่ไฟมั่วไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ไฟมั่วๆมาไฟหน้ามันจะไม่ติดนะครับ ไม่ติดครั้งแรกยังพอทนนะครับไม่ติดครั้งที่2มันจะไม่ติดอีกเลยนะอันนี้เป็นไฟหน้า LED นะครับเป็น canbus นะ สำหรับใส่ฟอร์ดเลยนี่ดูความสว่างของไฟนะครับ ผมจะปิดไฟให้ดูนะ เห็นไหมอันนี้ปิดไฟนะไฟอันนี้ไฟหน้า นะเดี๋ยวผมปิดไฟทีนึง อันนี้ปิดไฟนี้ผมเปิดไฟผมเปิดไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ไฟตัดหมอกไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เวลาเราเปิดไฟหน้าก่อนเดี๋ยวผมคาด belt ก่อนมันดังตลอดแน่ๆคาด belt แล้วเงียบแล้ว ไฟสูงนะ นี้ไฟสูง นะครับ อันนี้ไฟต่ำ นะเอาปิดไฟนะครับแล้วเปิดไฟตัดหมอกนะ นี่ไฟตัดหมอกอยู่ใกล้รถหน่อยคันนี้หน้ามันโดนชนมานะครับเดี๋ยวผมไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวผมจะลงมาให้ดูนะไฟตัดหมอกมันเลยกดลงด้านล่างนะครับไฟมันเลยออกไม่เต็มนะอันนี้ไฟต่ำครับนี่นะ ที่เราอยากจะให้ดูนะครับก็เป็นตัวไฟต่ำเนี่ยแหละ รับประกันนะครับความสว่าง ชัดเจ๋ว เราวิ่งใกล้ๆบ้านเรานะ อันนี้เขาเรียกซอยอะไรไม่รู้ผมเรียกซอย ซอยวัดจีน เดี๋ยวเราจะวิ่งวนไปเข้าเล้าหมูนะเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปซอยที่มันมืดๆดีกว่า เนี่ยครับเราวิ่งกันยาวๆไฟมันสว่างดีจังเลย เลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้เขาเรียกถนนหนองยายบูนะ จะเลี้ยวซ้ายไป ซอยนี้หักศอกเลย ขวาเนี่ยมันจะออกไปศรีราชานะครับส่วนซ้ายเนี่ยมันจะออกไปถนนมอเตอร์เวย์นะครับ โอเค ขวามือนะครับนี่ตลาดบิ๊กฟู้ดนะ กิมบอลผม มึนละ หมุนเอง โอเคครับเราตรงกันไปเรื่อยๆนะ ผมจะพาไปที่มืดๆ เมื่อก่อนเนี่ยซอยแถวบ้านผมอะซอยล้าวหมูอะมันจะ เทสไฟได้ดีเลย เพราะถนนทั้งถนนไม่มีไฟเลย ตอนนี้ก็ทำเป็น ไฟโซลาร์เซลล์มาแล้ว กลางคืนนี่สว่างวาบเลย อ่ะเดี๋ยวเราตรงไปปกติเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับนี่ แถวๆนี้เขาจะมีซอยเลี้ยวซ้ายไปเข้าเล้าหมูนะ นี่แถวๆนี้ เนี่ยซอยเนี้ย โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ ข้างหน้านะครับเป็น มันจะมีเซเว่นอยู่ขวามือนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าซอยข้างเซเว่นไปนะอันนี้มืดจริงๆแหละ จะไปลองกัน ไปตรงไปเรื่อยๆ ไปออกตรงนู้นเลยได้ไหมอ่ะน่าจะได้นะแต่ผมจะตรงยาวไปเลยปกติแล้วอ่ะ เราจะตรงผมจะตรงไปแล้วผมจะเลี้ยวซ้ายตรงมันจะมีซอยอยู่ด้านซ้ายมือครับข้างหน้านะแล้วก็มันจะไปทะลุข้างไทยวัสดุได้ แต่เดี๋ยวผมตรงยาวไปเลยดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยมันจะมืดกว่านี้อีก อันนี้มันยังมีโฟมมีไฟนะผมจำได้อยู่ เนี่ยปกติเราจะเลี้ยวซ้ายซอยเนี้ย ใช่ไหม เลี้ยวซ้ายแถวๆเนี้ยนี่เขาจะมีป้ายอยู่เห็นไหมครับไทยวัสดุซ้ายมือนะครับแต่ว่าเราจะไม่ไปนะเราจะตรงขึ้นไปก่อน ไหนๆเราก็มาขับแล้วยาวไป นะครับเนี่ยไฟสูงเห็นไหมครับ อันนี้ไฟต่ำ แบมบูรีสอร์ท รู้สึกว่าจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าถ้าจำไม่ผิด เนี่ยเห็นไหมเห็นความสว่างไหม ผมปิดไฟดู มืดตึบเห็นไหม เปิดไฟเป็นไง ไม่มีดับนะครับเห็นไหมไฟหน้าไม่มีดับ อย่างที่บอกครับสำหรับรถฟอร์ดเนี่ย มัวซั่วไม่ได้นะ พอมันดับครั้งที่2ปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าศูนย์ครับ ปลดอย่างเดียว รถเขาไม่มีฟิวไฟต่ำนะครับพยายามหาหลายที่แล้วไม่มี โอเคนะครับเลี้ยวขวาวัดหนองขามนะครับเลี้ยวซ้ายออกถนนมอเตอร์เวย์นะครับผมจะเลี้ยวซ้ายไป ขึ้นมอเตอร์เวย์เลย ตรงนี้ไม่มืดละเมื่อสักครู่เนี่ยมืดแถวๆนี้เขาจะมีไฟแล้วเป็นถนนแบบว่าถนนเส้นใหญ่ละ สังเกตดูนะครับ ไม่มีคันสวนยกไฟใส่เลยนะเห็นไหมแสดงว่าไม่ได้แยงตาเขานะครับ เห็นไหม ถ้าแยงตาเนี่ยคันสวนเขาจะแบบยกไฟใส่แล้ว ฝั่งนู้น เขาจะเป็นอะไรนะ เทศบาลหนองขามเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับถ้าจะไปนะต้องเลี้ยวซ้ายไปกลับรถ เพราะว่าข้างหน้าถนนที่ตัดอยู่เป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ อันนี้เราให้ดูบนถนนที่มีไฟสีเหลืองเลยนะ ไฟสีเหลืองลงบนถนนนะดูความสว่างของไฟหน้าเรา เห็นไหมครับ ถึงแม้ถนนที่มีเนี่ยไฟ street light สีเหลืองเนี่ย ไฟหน้าเราก็ยังสว่างนะเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ เห็นไหม เห็นเลยเห็นไหม เมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวตรงนั้นนะครับมันจะมาออกซอยข้างๆไทยวัสดุตรงเนี้ย มันจะมีซอยอยู่แต่ว่าเราเลือกที่จะตรงออกมานะครับเพื่อที่จะไปอ้อมไกลหน่อยนะ ข้างหน้าเนี่ยแยกหนองยายบู่นะครับที่เมื่อกี้เราวนออกมา เดี๋ยวถ้าเราติดไฟแดงผมจะตรงไปจริงๆเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงเนี้ย เราจะไปมุดตรงนู้นก็ได้เห็นไหมมันก็จะไปออกข้างๆได้อยู่ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองตรงไปดีกว่าหรือว่าเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้นะ ว่าคันหน้าเลี้ยวซ้ายผมเลี้ยวซ้ายดีกว่า ฮึบ ตอนแรกว่าจะรอไฟ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวซ้าย ผมนึกว่าวันนี้ขับรถมาจะโป๊เชเจอด่านนะ ไม่เจอ ปกติเขาชอบไปจับด่านเป่าเมื่อกี้ตรงหน้า อะไรนะ ปั๊มปตท.ตรงนั้นจะมีด่านอยู่ บางทีก็จะมีด่านเป่าอ่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาซอยนี้ดีกว่าซอยเจปาร์คดีกว่า เราไม่เข้าซอยเล้าหมูเราเข้าซอยเจปาร์คดีกว่า ขวาเดียวกับคันหน้านะครับ นี่ขวานี่ เห็นเขามีป้ายอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ เข้าซอยอะไรนั่นอะ มองไม่เห็นป้ายไอเสาไฟมันบัง ขวามือมีดองกิเจปาร์คนะครับเนี่ย บางคนก็ถามว่าร้านอยู่แถวไหนเนี่ยครับผมบอกใกล้ๆเจปาร์คเจปาร์คคือตรงนี้นะแต่ส่วนมากผมจะชอบบอกว่าอยู่ใกล้ๆสวนเสือคือมันสวนเสือมันยังอ๋อไงพอเจปาร์คบางคนไม่ค่อยอ๋อนะครับนี่ข้างในก็สวยนะเขาจัดไฟสวยนะผมมาถ่ายรูปบ่อยอยู่ เลี้ยวซ้ายนะครับ ขวามือนี่เป็น BSC นะ นี่ขวามือ เมื่อก่อนเป็น BSC มีโบลิ่งอะไรเงี้ยเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็น BSC อยู่ <laughs> เป็นสนามไดกอล์ฟ นะฮะ ด้านหลังข้างหลังอ่ะมันจะเป็นมาจากสะพานสวนเสือนะครับนี่เราตรงขึ้นไปนะอันนี้เราจะไปร้านผมกัน หลุดโค้งนี้ก็จะถึงบ้านเราแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test ไฟนะ ถ่ายกันยาวๆนะครับ อาจจะมีตัดนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปมันยาวเกินเดี๋ยว มันตัดต่อมันอะไรยากมันโหลดไฟล์ยากนะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ด้านหน้าซ้ายมือเป็นร้านผมนะครับ มีไฟ กระพริบกระพริบอยู่เห็นไหม นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปให้ดูนะครับว่าที่ไฟหน้าที่ไฟตัดหมอกมันต่ำเพราะว่า รถมันโดนรถมันชนมานะครับ แล้วก็ไฟมันกดลงนะเดี๋ยวผมพาลงไปดูนะเดี๋ยวผมจะเปิดแต่ไฟตัดหมอกแล้วกัน นี่นะ เดี๋ยวผมปิดไฟหน้าก่อนนะ เดี๋ยวมันจะแยงตาผมจะพาลงไปดูไฟตัดหมอกนะ มันเตี้ยเพราะว่ามันกด เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยไฟมันโดนชนไฟมันกดลงมาเนี่ยระยะไฟตัดหมอกเห็นไหมครับ เนี่ยก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ว่าอยู่บนรถมองเห็นน้อยหน่อยเพราะมันสั้นมันอาจจะต้องปรับมุมเล็กน้อยนะครับ เนี่ยนะ ดูไฟหน้านะอันนี้แบบนอกฟิล์มนะ เห็นไหม นี่ข้างหน้าเป็นรถผม ฟิล์มข้างในเนี่ย60เผื่อใครอยากรู้ว่าฟิล์มข้างในเท่าไหร่นะครับมา test ไฟว่าไฟมันสว่างเนี่ยฟิล์มข้างในเท่าไหร่ฟิล์มข้างใน60ประมาณนี้